Ain't no motherfucker in this world could do it like
สวัสดีครับ พบกับผมหงแดงในอีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร อาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สดจากเวทีมวยราชดำเนินนะทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชร โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร ทั้งสี่คู่ในวันนี้น่าสนใจมากๆ คู่หนึ่งนะทัพทีมแดงสพงษ์อมรเจอชายสี่วอสุขสันต์ร้อยห้าส่วนคู่สองศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้ว เจออำนวยเดชววรรณทวีร้อยยี่สิบสามรองคู่เอกนะราชันสอสมนึกเจอกับพลอยขาว วี เค เขาใหญ่ร้อยสิบสองคู่เอกศึกล้างตา หยกพรัญชัยเจอกับนี่เลยรุ่งแสงตะวันสอผาลาบ นี่คือทั้งสี่คู่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรสดจากเวทีมวยราชดำเนินอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง มีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้อยู่ที่ไหนแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดก็ช่วยท่านได้จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบในแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมีมวยหูเอกต่อรามิตราคอยให้ข้อมูลอยู่ มาเลยครับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรคู่ที่หนึ่งทัพทีมแดงสพงษ์อมรเจอกับชายสีวอสุขสันต์ ทัพทีมแดงนี่สิบแปดจากสงขลาขณะที่ชายสี่สิบเจ็ดจากเพชรบูรณ์ ฟอร์มล่าสุดของทัพทีมแดงนะชนะนอกยกสองโนบิตะแก่นนรสิงห์ขณะที่ ฟอร์มของชายสี่นะชนะนอกยกสองยอดบัวงามลูกกันทระ เป็นมวยเข่าในด้วยกันทั้งคู่ถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่วันนี้มันละมวยคู่นี้ แลกเบียดบทเบียดบทหงแดงยังชอบไปที่ทัพทีมแดง มองว่าทัพทีมแดงนะได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างแข้งขวาหนักแรงในดูดีกว่าวันนี้มึงทีกูทีคุณทีผมทีจะชนะชายสี่วอสุขสันต์ได้แบบสนุก มาที่คู่สองคู่สองศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วเจออำนวยเดชววรรณทวี ร้อยยี่สิบสามเป็นมวยซ้ายด้วยกันนะศิลาเพชรนี่สิบเจ็ดจากหัวหินขณะที่อำนาจเดชเก๋ากึกยี่สิบหกจากชัยภูมิ เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้เคยเจอกันมาไหมเป็นศิลาเพชรแพ้มา วันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร ขอบอกว่ามวยคู่นี้เป็นมวยเปิดเกมมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่มีแข้งซ้ายหนักแรง หมัดหนักหน่วงศอกคมในใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้นอกมองว่าคู่ขี้สูสีแต่ในหงแดงมองว่าอำนวยเดชดูดีกว่าอำนวยเดชนี่เป็นมวย ประเภทมะขามข้อเดียวนะเดินหน้าแล้วท้าดวล ในดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วได้อีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดรู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวทีแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดนี่ถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดี เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ในแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมีมวยหูเอกต่อรามอินทราคอยให้ข้อมูลอยู่ มาที่รองคู่เอกนะรองคู่เอกนี่ราชันสอสมนึกเจอพลอยขาววีเคเขาใหญ่ ร้อยสิบสองราชันนี่ยี่สิบหกจากหนองคายซ้อมอยู่สอสมนึกนะเป็นมวยซ้าย ฝีมือครบเครื่องขนาดที่พลอยขาวนี่ยี่สิบเอ็ดจากสุรินทร์ เป็นมวยขวาซ้อมอยู่พีเค สามฟอร์มล่าสุดของราชันชนะน็อกยกสี่เพชรมาวินสิงห์มาวินชนะโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มสุดท้ายแพ้น็อกทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ สามฟอร์มล่าสุดของพลอยขาวนี่ดีมากๆชนะน็อกยกสามมนัสชัยสอโชคมีชัยเสมอนะอำนาจเดชสิทธินายกหมดสุดท้ายชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรี จังหวะฝีมือก็ต้องราชันสอสมนึกมวยซ้ายนะ แข้งซ้ายหนักแรงศอกคมหมัดซ้ายหนักขณะที่ พลอยขาวเนี่ยมวยขวาไฟเตอร์บูดุดันแข้งขวาหนักแรง ในเหนียวแน่น เป็นมวยท่าทรดีเยี่ยมตื้อ เป็นมวยเดินหน้าแล้วท้าดวลเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกม วันนี้หงแดงชอบไปที่พลอยขาวนะ พลอยขาวเนี่ย วันนี้แม้ว่าประสบการณ์กระดูกมวยเกรดมวยจะดูเป็นรองแต่วันนี้เบียดบทคุณทีคุณทีผมทีคุณทีผมทีราชันยืนได้ไหม วันนี้ราชันถ้ายืนได้ก็สนุกแต่ถ้ายืนไม่ได้วันนี้มองว่าเสร็จวันนี้หงแดงมองว่ายืนไม่ได้ วันนี้พลอยขาวจะเดินเบียดเดินบทนะ ปิดนะปิดแข้งซ้ายปิดศอกซ้ายของราชันให้อยู่ เข้าต้องมีอาวุธนำวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนราชันสอสมนึกได้แบบสนุก มาถึงคู่เอกคู่เอกนี่เป็นศึกล้างตาหยกพรัญชัยเจอกับรุ่งแสงตะวันสอพาราชร้อยสามสิบเจ็ด หยกเคยแพ้มานะหยกนี่จังหวะฝีมือครบเครื่องยี่สิบแปดจากทุ่งสงนะสามฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้รุ่งแสงตะวันสอพาราชชนะปรับศึกสีโอปอชนะวรพลเกียรติชัชนัน สามฟอร์มล่าสุดของรุ่งทันรุ่งแสงตะวันสอพาราชเนี่ยแพ้เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือ ชนะวรพลเกียรติชัชนันสุดท้ายชนะนอกยกสี่ตากี้ลูกมะขามหวาน ฝีมือก็ต้องหยกหยกนี่แข้งขวาหนักแรงศอกคมหมัดหนัก ขณะที่ในพอได้ส่วนรุ่งแสงตะวันเนี่ย เข่าในอาชีพวงนอกเนี่ย แข้งซ้ายต่อยซ้ายส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดมวยคู่นี้นะ รุ่งแสงตะวันเนี่ยยืนยิ้มไม่ได้วันนี้จะต้องวางขวาตะคุบวางขวาตะคุบ เล่นเข่าในเดินเสียบเดินจิ้มเดินเสียบเดินจิ้มมองว่าหนึ่งสองสามเนี่ยบล็อกแข้งบล็อกหมัดของหยกให้อยู่สี่ห้าเดินเสียบเดินจิ้ม จะเบียดเฉือนชนะหยกพรัญชัยได้ปลายปลายแบบสนุก ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งมีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยหลักมวยชอบชอบที่หนึ่งเลยชี้ชัดไปที่รุ่งแสงตะวันสอผาลัก วันนี้มวยเคยชนะมานะนอกไม่เล่นเดิน เดินเต็มสูบเลยเสียบจิ้มเสียบจิ้มเล่นในอย่างเดียวจะเบียดเฉือนชนะย้ำแค้นหยกได้อีกครั้งหนึ่งชอบที่สองชี้ชัดไปที่พลอยขาว มองว่าพลอยขาวนี่เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินหน้าแล้วท้าดวลนอกนี่ปิดแข้งซ้ายปิดศอกซ้าย วันนี้ ปิดสองอย่างนี้อยู่สี่ห้าเดินเสียบเอ็มจิ้มมองว่าราชันสอสมนึกยืนไม่ได้แน่ๆจะแพ้พลอยขาวแบบสนุกส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่อำนวยเดช วันนี้มองว่าอำนวยเดชนะเก๋ากึกกระดูกมวยแข็งปกเป็นมวยเปิดเกม อาวุธดูเยอะหลากหลายในดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะศิลาเพชรปอไข่แก้วได้อีกครั้งหนึ่งส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่ทับทิมแดงวันนี้มองว่าทับทิมแดงได้เปรียบเรื่องของสรีระรูปร่างเบียดบทคุณทีผมทีคุณทีผมดีจะเบียดเฉือนชนะชายสี่วอสุขสันต์ได้แบบสนุกนี่คือชี้มวยเด็ด ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคม สดจากเวทีมวยราชดำเนินนะทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีประกบคู่โดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เตียเกียรติเพชร เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้าไม่ชอบก็สวน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ อย่าลืมเข้าถูกปังเอาสองข้างวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ